สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมุนาตาหาค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวยุวิตาสายเยาะค่ะ
ผมชื่อคุณกรณ์ ดานาดะครับ ผมชื่อนาอินเดวอครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ คณะวิทยาการจัดการค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหาดทรายนะคะ
กลุ่มแม่
พบกับกลุ่มตัวแทนแม่บ้านสหกิจนะคะ
Besok Yusuf กลุ่มแม่บ้านหาดทราย
วันวันนี้พวกเราได้ทำ
Mak suka. Dah dah nak suka kok okey. Orang nak belajar. Oh.
วันนี้พวกเราได้มาทำขนม
Jangan dok Tu lah nak ni.
ดอกจอก
Dah dah ไม่ต้องหรอก
วันนี้พวกเราได้ทำขนมดอกจอกนะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมหลักในการทำขนมดอกจอกกันนะครับ หนึ่ง แป้งข้าวเจ้า สอง น้ำกะทิ สาม น้ำตาลทราย สี่ งาดำ ห้า เกลือ หก กลิ่นวานิลาครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการทำขนมดอกจอกกันนะครับ อันดับแรกเราเทน้ำตาลทรายลงในกะละมัง ขั้นตอนที่สองเราทำการตีไข่ใส่ลงไป ขั้นตอนที่สามเราทำการขยำน้ำตาลทรายกับไข่ให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่เราทำการเติมกะทิใส่ลงไป และตามด้วยแป้งข้าวเจ้า หลังจากนั้นเราก็ทำการขยำส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนที่ห้าตามด้วยกลิ่นวานิลา และขั้นตอนที่หกใส่งาดำลงไปครับ และเรามาดูขั้นตอนในการทอดกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำแม่พิมพ์ไปจุ่มกับน้ำมัน สอง นำแม่พิมพ์ไปจุ่มกับส่วนผสมแล้วนำมาทอดได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ยกมาสะเด็ดน้ำมันครับ สี่ ทำการแพ็คใส่ถุง และห้า ทำการแม็กปากถุงให้เรียบร้อยครับ